สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความนำทางสำคัญจากจักรวาลถึงคุณ สำหรับวันนี้เรื่องสำคัญเรื่องที่คุณควรรู้พลังงานโดยภาพรวมคำแนะนำคำนำทางถึงคุณ จะเป็นเรื่องใดสำคัญให้ไพ่นำทาง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสี่ใบ ตัวตนของคุณสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เพื่อนำทางสู่หัวข้อสำคัญ สำหรับวันนี้ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสี่ใบ ใบที่หนึ่ง หกถ้วย ใบที่สอง ราชาไม้ใบที่สาม ราชาเหรียญและใบที่สี่ สี่ถ้วย พลังงานตัวตนของคุณในภาพรวมสำหรับวันนี้ คือพลังของการได้รับโอกาส การได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์การได้รับการ <coughs> อุปถัมภ์ คำนำทางการช่วยเหลือ บุญบารมีเก่า คุณงามความดีที่คุณสั่งสมมา ที่จะหวนคืนกลับมานำทางคุณ การนำทางคุณสู่แสงสว่าง สู่เส้นทางใหม่และโอกาสใหม่ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณคุณกำลังจะรับโอกาสทองแห่งชีวิตโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็มตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและความมั่นคงในชีวิต การเงินและความมั่งคั่ง รากฐานชีวิตที่มั่นคงและความเป็นอยู่ที่ดี สัญญาณว่าคุณกำลังจะรับโอกาสทอง โอกาสที่ดีจากจักรวาลที่จะหยิบยื่นมาให้คุณ บุญบารมีพลังแห่งคุณงามความดีที่สั่งสมมา บุญบารมีเก่าที่จะนำพาคุณ สู่การได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล การนำทางและโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณโอกาสทองแห่งชีวิตความสำเร็จความมั่นคงความมั่งคั่ง พลังบุญบารมีที่จะนำทางคุณ คือพลังงานที่สำคัญสำหรับวันนี้ คุณกำลังจะรับโอกาสทองในชีวิต โอกาสทองของคุณจะมีรายละเอียดเรื่องราวเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความสำคัญสำหรับพลังงานโดยภาพรวมของคุณวันนี้ คุณกำลังจะรับโอกาสทองครั้งใหญ่ในชีวิต ความช่วยเหลือจากจักรวาลและคำนำทาง โอกาสดีที่จะหยิบยื่นมาหาคุณ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง คุณกำลังจะรับโอกาสทองครั้งใหญ่ในชีวิต คือข้อความสำคัญวันนี้ ให้ไพ่นำทาง ใบที่หนึ่ง สามเหรียญ ใบที่สอง หนึ่งดาบ ใบที่สาม สี่ดาบ และใบที่สี่ อัศวินเหรียญ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลเพิ่มเติมสำหรับพลังงานของคุณ โอกาสทองครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ โอกาสครั้งใหม่ที่มาจากความสามารถนำทาง พรสวรรค์สติปัญญา และความพรสวรรค์ความทุ่มเท การสร้างสรรค์ของคุณ บุญบารมีที่สั่งสมมาสิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ทุ่มเท ความพยายามจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การจบสิ้นจากปัญหาและการเริ่มต้นใหม่ความสำเร็จและชัยชนะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหา วิบากกรรมความทุกข์ยากลำบาก มรสุมชีวิต พลังงานด้านมืดและสิ่งชั่วร้าย การจบสิ้นการแก้ปัญหาการเคลียร์การล้าง สู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่สู่ชัยชนะ และความชัดเจนในเส้นทางใหม่แห่งชีวิต การเปิดใจ การเปิดรับโอกาสครั้งใหม่ คุณจะรับโอกาสครั้งใหม่ การนำทาง และการช่วยเหลือจากจักรวาล โอกาสที่ยิ่งใหญ่โอกาสที่นำทางด้วยบุญบารมีของคุณ การทำสมาธิ การเดินทางเข้าสู่ภายในพลังแห่งความสงบ สมาธิสติปัญญาและแสงสว่าง จะนำทางสู่การเปิดทาง เปิดรับสู่โอกาสครั้งใหญ่ โอกาสทอง โอกาสทองที่จะพุ่งเข้ามา โอกาสทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดี การสร้างรายได้ ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ โอกาสครั้งใหม่ ที่จะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ โอกาสทอง เมื่อคุณเปิดใจรับจากจักรวาล การเริ่มต้นสู่การเดินทางครั้งใหม่ ความตั้งใจ ความพยายาม ความมุ่งมั่น สมาธิ สติ และปัญญาแสงสว่างภายใน จะนำทางสู่การหลุดพ้นจากปัญหา การหมดทุกข์หมดโศก การจบสิ้นจากวิบากกรรม การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ของคุณ โอกาสทองของคุณมาถึงแล้ว โอกาสครั้งใหม่ในชีวิต โอกาสที่จะก้าวสู่ชีวิตใหม่ ความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิต และจิตวิญญาณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลภาพรวมพลังงานของคุณ คุณกำลังจะได้รับโอกาสจากจักรวาล โอกาสทอง โอกาสครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ บทสรุปภาพรวมบทส่งท้ายจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ โอกาสทองครั้งใหม่ของคุณ โอกาสในชีวิตครั้งใหม่และการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ ให้จักรวาลนำทาง ใบที่หนึ่ง สองดาบ ใบที่สอง เก้าเหรียญ ใบที่สาม สิบไม้ และใบที่สี่ สองไม้ บทสรุปส่งท้ายพลังงานโดยภาพรวมของคุณ โอกาสทองในชีวิต โอกาสครั้งใหญ่ที่จะก้าวเข้ามา คุณกำลังจะรับโอกาสครั้งใหม่แห่งชีวิต การได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล สู่เส้นทางใหม่ สู่เส้นทางที่ใช่ ความชัดเจนในชีวิต ความชัดเจนในเส้นทาง เส้นทางที่ถูกต้อง และเกินการก้าวหน้าต่อไป ความสำเร็จในหน้าที่ภารกิจการงาน และชีวิตครั้งใหม่ของคุณ สิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจ จะนำทางสู่การสร้างรายได้ ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ความสำเร็จ ชัยชนะและความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ โอกาสทองครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ โอกาสที่จะนำทางคุณ สู่เส้นทางที่ชัดเจนแห่งชีวิต เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว และการก้าวเดินต่อไป จักรวาลจะคอยเกื้อหนุนนำทาง สนับสนุนเส้นทางของคุณ คุณมาถูกเส้นทางแล้ว สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ มุ่งมั่นพยายาม และก้าวเดินต่อไป หน้าที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ปลายทางคือโอกาสทอง โอกาสที่ยิ่งใหญ่ โอกาสที่จะรับความช่วยเหลือ ในชีวิตใหม่ โอกาสทองจากจักรวาล รางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ความเป็นอยู่ที่ดี ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คือพลังงานของคุณ พลังงานที่สำคัญสำหรับวันนี้ โอกาสครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะรับโอกาสจากจักรวาล โอกาสในความชัดเจนของชีวิต สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ คุณมาถูกเส้นทางแล้ว การนำทางสู่ความชัดเจน สู่การเติบโต การขยับขยาย การก้าวข้ามจากปัญหา การหลุดพ้น การหมดทุกข์หมดโศก การเริ่มต้นใหม่ สู่ชีวิตใหม่ สู่ความสุข ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน โอกาสของคุณมาถึงแล้ว โอกาสทอง โอกาสที่จะก้าวข้ามจากปัญหาบททดสอบ วิบากกรรม บุญบารมี และสมาธิสติปัญญาของคุณ จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์แห่งความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ความมั่นคงชีวิตและความสำเร็จ ในหน้าที่การงานภารกิจสิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจคุณมาถูกเส้นทางแล้ว ความชัดเจนและเส้นทางที่ใช่ของคุณ จงก้าวเดินต่อไป โอกาสที่ยิ่งใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ โอกาสและความช่วยเหลือจากจักรวาล โอกาสครั้งใหม่ โอกาสทองในชีวิตของคุณ โอกาสจากการนำทางและความช่วยเหลือจากจักรวาล โอกาสที่ดีกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ โอกาสครั้งใหม่ โอกาสที่มาจากความตั้งใจ บุญบารมีและผลการกระทำของคุณ คุณงามความดีที่สั่งสมมา ผลแห่งกรรม จะนำทางสู่ความสำเร็จและการได้รับรางวัลจากจักรวาล โอกาสทองในชีวิตของคุณ โอกาสครั้งใหม่ที่จะก้าวเข้ามา โอกาสที่ดีและรางวัลจากจักรวาล การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งทางด้านการเงินรากฐาน ชีวิตที่มั่นคง การก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จของชีวิตความสุขความมั่งคั่งความรุ่งเรือง ในชีวิตและจิตวิญญาณ โอกาสทองของคุณกำลังมาถึงแล้ว โอกาสครั้งยิ่งใหญ่จากจักรวาลที่จะนำทางคุณ โอกาสครั้งใหม่ของคุณ โอกาสแห่งความสุขความมั่งคั่งความรุ่งเรือง ในชีวิตและจิตวิญญาณ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  สำหรับวันนี้สวัสดีครับ